เกมที่เวมบลีย์ออกสตาร์ทด้วยการได้ลูกจุดโทษของเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่นาทีที่ 10 โดย อิวาน โทนีย์ ก่อนที่มาร์คอนเดสจะพังประตูหนีห่างเป็น 2-0 อีก 10 นาทีถัดมาเจย์ ฟูลตอนของสวอนซีได้รับใบแดงโดยตรงถูกไล่ออกจากสนามในนาทีที่ 65 และสิ้นเสียงนกหวีดด้วยชัยชนะของเบรนท์ฟอร์ดในที่สุดโดยเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นทีมที่ 3 ต่อจากนอริชซิตี้และวัตฟอร์ดที่คว้าตั๋วรีเทิร์นสู่พรีเมียร์ลีกในฐานะแชมป์และรองแชมป์ของศึกแชมเปี้ยนชิพตามลำดับโดยทั้งทัพนกขมิ้นกับแตนอาละวาดคืนสู่ลีกสูงสุดแดนผู้ดีได้ทันทีให้หลังจากร่วงตกชั้นเมื่อซีซั่นเศษ 2019 ส่วน 20 สนับสนุนบทความของแท้ไม่ก๊อปปี้ต้อง 90min.com เท่านั้น ดอกจันไม่อนุญาตให้คัดลอกบทความหรือรูปภาพไม่ว่าวิธีใดๆหากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายที่ระบุไว้สูงสุด